สวัสดีค่ะ ระยะนี้กรมอุตุนิยมวิทยายังคงแนะนำให้ประชาชนนั้นดูแลสุขภาพจากอากาศร้อนนะคะ แล้วก็ให้หลีกเลี่ยงกิจกรรมในที่โล่งแจ้งเป็นเวลานาน รวมทั้งควรดื่มน้ำบ่อยๆในขณะที่ดำเนินกิจกรรมในระยะนี้ด้วยค่ะ โดยคาดว่าอากาศร้อนนั้นจะยาวนานต่อเนื่องไปจนถึงวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด เมษายนนี้ด้วยนะคะและถ้าเราดูจากแผนที่อากาศในระยะนี้ก็จะเห็นว่ามีความกดอากาศต่ำอันเนื่องมาจากความร้อนนะคะ อย่างที่เห็นอยู่นี้ยังคงปกคลุมอยู่ที่บริเวณประเทศไทยตอนบน ซึ่งนั่นจะทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนนี้นะคะ จะยังคงมีอากาศที่ร้อนโดยทั่วไป แล้วก็จะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดในหลาย ๆ พื้นที่ด้วย นอกจากนี้นะคะก็จะทำให้เกิดฟ้าหลัวขึ้นในตอนกลางวันด้วยค่ะสำหรับบริเวณภาคตะวันออกนะคะ แล้วก็บริเวณภาคอีสานตอนล่าง ในช่วงนี้ก็มีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงขึ้นได้บางแห่ง สาเหตุนั้นก็เนื่องมาจากกระแสลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดนำเอาความชื้นเข้ามาปกคลุมในบริเวณภาคอีสานตอนล่างและก็ภาคตะวันออกนั่นเอง และส่งผลให้ภาพรวมของสภาพอากาศในช่วงระหว่างวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ บริเวณที่มีอากาศร้อนที่สุดนะคะ อุณหภูมิสูงสุดนั้นแตะ สี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส อยู่ที่บริเวณภาคเหนือและก็ที่ภาคกลางค่ะส่วนบริเวณที่มีฝนมากที่สุดในระยะนี้จะอยู่ที่บริเวณภาคใต้ ด้านฝั่งอันดามันนะคะ มีฝน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ถัดมาก็คือที่บริเวณภาคอีสาน ภาคตะวันออกแล้วก็ภาคใต้ด้านฝั่งอ่าวไทย มีฝน สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ค่ะ สำหรับพื้นที่ภาคเหนือระยะนี้อากาศร้อนแล้วก็มีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน และยังมีอากาศร้อนจัดด้วยนะคะ โดยจะมีอากาศร้อนจัดที่บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน ลำปาง ตาก และก็ที่พิษณุโลกค่ะ อุณหภูมิเฉลี่ยในช่วงนี้อยู่ที่ระหว่าง ยี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสสำหรับภาคตะวันออกเฉียงเหนือช่วงนี้อากาศร้อนแล้วก็มีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน แถมยังมีอากาศร้อนจัดด้วยเช่นกันนะคะ อากาศร้อนจัดที่บริเวณจังหวัดนครราชสีมาบุรีรัมย์ศรีสะเกษและก็ที่อุบลราชธานี นอกจากนี้ก็ยังมีฝนฟ้าคะนองกับมีลมกระโชกแรงด้วยนะคะ ส่วนมากก็จะมีฝนฟ้าคะนองที่บริเวณตอนล่างของภาคค่ะ อุณหภูมิเฉลี่ยในช่วงนี้อยู่ที่ระหว่าง ยี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบ องศาเซลเซียสสำหรับภาคกลางช่วงนี้อากาศร้อนโดยทั่วไปนะคะ แล้วก็มีฟ้าหลัวเกิดขึ้นในตอนกลางวัน แถมยังมีอากาศร้อนจัดด้วยเช่นกัน ที่บริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานี แล้วก็ที่กาญจนบุรีค่ะ อุณหภูมิเฉลี่ยในช่วงนี้อยู่ที่ระหว่าง ยี่สิบห้า ถึง สี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสนะคะ สำหรับกรุงเทพและปริมณฑลระยะนี้จะมีเมฆเป็นบางส่วน อากาศร้อนในตอนกลางวัน อุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ระหว่าง ยี่สิบหกถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียสค่ะสำหรับภาคตะวันออกนะคะ อากาศร้อนในตอนกลางวันกับมีฝนฟ้าคะนองและมีลมกระโชกแรง โดยมากก็จะเป็นที่บริเวณจังหวัดสระแก้วระยอง จันทบุรีและก็ตราดนะคะ อุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ระหว่าง ยี่สิบห้าถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียส ช่วงนี้ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตรค่ะ ปิดท้ายที่ภาคใต้ยังคงมีเมฆเป็นบางส่วน อากาศร้อนในตอนกลางวัน แถมยังมีฝนฟ้าคะนองโดยมากจะเป็นที่บริเวณตอนล่างของภาคนะคะ ซึ่งส่วนมากก็จะเป็นที่บริเวณจังหวัดกระบี่ตรังและก็สตูลค่ะทางด้านฝั่งอ่าวไทยนี้จะมีอุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ระหว่าง ยี่สิบสามถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ระยะนี้อ่าวไทยจะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ส่วนทางด้านฝั่งอันดามันนี้นะคะ อุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ระหว่าง ยี่สิบสามถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส ทะเลจะมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตรค่ะ คุณผู้ชมคะทิ้งท้ายเราจะไปตรวจสอบสภาพอากาศรอบโลกกันค่ะ ในช่วงเวลา สองทุ่มถึง ห้าทุ่มคืนนี้ตามเวลาในประเทศไทยนะคะ เริ่มจากทวีปเอเชีย ปักกิ่ง โซล โตเกียว และไทเปค่ะ ตามมาด้วยทวีปยุโรป ลอนดอน เบอร์ลิน ปารีส และโรม ปิดท้ายกันที่ทวีปอเมริกา ลอสแองเจลิส ชิคาโก นิวยอร์ก และดัลลัสค่ะ กลับมาติดตามรายงานสภาพอากาศได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ